อีกหนึ่งเรื่องค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมแถลงการสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากทางศบคประจำวันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะ
โดยจะมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ราย และในวันนี้ค่ะ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น เก้าพันหกร้อยยี่สิบหก คนนะคะ รวมเสียชีวิตสะสมทั่วโลกมากกว่า สองล้านหกแสนสี่หมื่น คนค่ะ โดย ห้า อันดับแรกนะคะ ของประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุด ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย และสหราชอาณาจักรค่ะ มาที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในฝั่งเอเชียนะคะ จะเห็นได้ว่าอันประเทศอินเดียนะคะ ในอันดับสองของโลกค่ะ ยังคงมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุดของฝั่งเอเชียนะคะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ ต่อวันนะคะ มีจำนวนที่ลดลงค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างในวันนี้ค่ะ ก็มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ราย ซึ่งลดลงอย่างมากนะคะ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าค่ะ โดยประเทศไทยนะคะ อยู่ในที่อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของโลกค่ะ มาที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ ในวันนี้ค่ะ จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ของเรามีจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด รายนะคะ โดยแบ่งเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ หกสิบเจ็ด ราย และเป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสี่ รายค่ะ ทำให้ประเทศไทยนะคะ มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย และในวันนี้ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ คงที่อยู่ที่ แปดสิบห้า คนค่ะ และถ้ามาดูที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่นะคะ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้ แปดสิบเอ็ด รายค่ะ แบ่งเป็นการตรวจพบจากระบบเฝ้าระวัง สามสิบ รายนะคะ แล้วก็เป็นการตรวจพบจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน สามสิบเจ็ด ราย และพบในคนไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ และเข้าพักในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ สิบเอ็ด ราย และอีก สาม รายนะคะ เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศผ่านทางช่องทางธรรมชาติค่ะ ทำให้วันนี้นะคะ ผู้ป่วยยืนยันสะสมในระลอกใหม่นะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รายค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นยอดสะสมนะคะของผู้ป่วยค่ะที่ติดเชื้อเพิ่มในวันนี้นะคะก็ตามภาพที่ขึ้นที่หน้าจอเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะจะมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเอ็ด รายด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด รายค่ะและผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสี่ รายค่ะผู้ป่วยยืนยันสะสมจำนวนทั้งหมดค่ะ สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะและหายป่วยแล้วยืนยันสะสมนะคะ สองหมื่นหกพันห้าสิบหก รายค่ะและเสียชีวิตสะสมทั้งหมด แปดสิบห้า รายนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
WeRnews ข่าวในมือคุณ